มันเป็นอะไรที่แบบ เราอึดอัดในใจมากๆเลยนะคะ เวลาที่แบบ มีคนในบ้านป่วยแล้ว เราไม่สามารถมาอยู่เฝ้าได้อะค่ะทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ แม่อุมาด้วยใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ขอบคุณแม่อุค่ะ ขอบคุณค่ะ มันน้อง อย่างเมื่อวานอะไรเงี้ยแม่น้องไม่ได้ขึ้นไลฟ์ไม่ได้อะไรแม่น้องก็วิ่งเหมือนเดิมนะคะ น้องวิ่งเหมือนเดิม แต่ว่าบางทีแม่น้องก็ตกหล่นอะค่ะอืมตกหล่น ตกหล่นแบบว่าไปไม่ทั่วถึงอะไรเงี้ยทุกคนเราก็อยากไปหมดแล้วเนาะแต่แบบเราก็เวลาเราอยู่บ้านมันก็อาจจะอ่ะง่ายในการที่แบบชาร์จแบตเอยทำอะไรเอย อย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลาเรามาอย่างเงี้ยแล้วนะคะ เอ่อแบตเราก็ไปไวๆนะทุกคนนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณคุณพ่อบ้านพ่อบ้านค่ะ ขอบคุณนะคะ มัดรวมจอดดูครับ ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อบ้านด้วย คุณพ่อบ้านก็ไม่สบายหรือเปล่าไม่น้องไม่แน่ใจเนาะ ถ้าไปบางทีแม่น้องก็ไม่ได้ฟังมันก็จอดไว้ให้อะไรเงี้ย บางทีก็ทำอะไรไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อะอะ เนาะเนาะ น้องหมาตัวเบ้อเริ่มฮะ น้องหมาใครไม่รู้ทุกคน ทุกคนดูสิ มันก็ออกกล้องให้เราเลยแล้วกันเนาะ นู่นน่ะทุกคน ไม่รู้หมาใครเด้อ มาน่ะ แม่น้องก็กลัวด้วยสิเขาตัวใหญ่มากเลยทุกคนค่ะนู่นมานั่งต่อหน้าแม่น้องอ่ะ ขอบคุณแม่อุนะคะ ขอบคุณแม่อุด้วยเนาะเขาคงหิวอ่ะทุกคนเขาคงหิวอ่ะอืมดูสิ ไงอะเนี้ย หืม อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะ อ่า น้ำยาใหญ่วะ แต่ถ้าเราให้เขาเขาก็จะต้องแบบดื้อมาอีกแน่ๆเลยอ่ะทุกคน จะแบ่งลูกชิ้นให้เขา เราจะให้ จะให้เขา <laughs> ไม่ได้ มาข้างล่างไปมานี่เลยมาไม่ ไม่ต้องเอาอีกนะไม่ต้องเอาอีกนะพอแล้วนะ ไปไปเอ๊ะ ไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วไม่เอาไม่เอา ไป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  เนี่ยทุกคนดูนู่นน่ะ นั่งตรงนั้น นั่งตรงนั้น ตกลงเราก็ได้มา คุยกับหมาแล้วทุกคนเอ้ยตอนนี้อะ ไม่เอานะ อ่ะ ทุกคนทำยังไงดีอะ ทำยังไงดี ดูสายตา ชื่ออะไรคะไม่รู้ชื่ออะไรล่ะทุกคนเขามาจากไหนไม่รู้ ไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมาแม่น้องนะ อ๋ออยู่ที่โรงบาลใช่ใช่แม่แม่อุคะแม่อุ อืม เราจะให้เขาไปไม้หนึ่งเลยนะเมื่อกี้ให้ไปลูกหนึ่งแล้ว ไม่ต้องมานะไม่ต้องมาอีกนะ มาลงมามาเนี่ย มาเนี่ย ทำเนี่ย ลงไปลงไป เห็นเท้าไหมน้องขอบคุณแมวแมวน้อยค่ะแมวน้อยขอบคุณค่ะโอ้ยแม่น้องจะเก็บแล้วเนี่ย น้องน้องน้อง ไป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  ฮะ เออ ตัวใหญ่ด้วย ไปสิไป แย่แล้วแย่แล้ว พี่ยงช่วยด้วย จะทำงานไปด้วยค่ะได้ค่ะแม่อุแม่อุขอบคุณค่ะ มาเท่าที่มาได้เด้อมาเท่าที่มาได้เด้อทุกคนไม่ต้องไม่ต้องแบบว่ามาเฝ้าแม่น้องก็ได้นะ โอ้ยเกิบไผเกิบไผเกิบค่อยเกิบค่อย <laughs> ดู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 ไซส์เอานะดูไซส์เอาว่าแม่น้องตัวแค่ไหนนะทุกคนนะ อืมนี่ ดูนี่เกิบซัมนี้แหละทุกคนนี่เกิบ ขอบคุณค่ะเนี่ยดูมาอีกยังดูดูดูทางไหนเนี่ย ดูสิไม่ใช่ตัวน้อยๆนะทุกคน ขอกดไฮไลท์สักหน่อยหนึ่งนะ